สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานพรชนกเครื่องเสียง จะมารีวิวไมค์ลอย MBV รุ่น A เก้าเก้าเก้า นะครับ ในกล่องจะได้เป็นกล่องอลูมิเนียม ตัวเครื่องไมค์สองตัว กันกิ้งหนึ่งคู่ แล้วก็ฐานนะครับ แล้วก็จะมีเป็นสายสัญญาณ สายสัญญาณแจ็คโฟน แล้วก็อะแดปเตอร์หนึ่งตัว รุ่นนี้เป็นคลื่น U นะครับ สัญญาณเป็นคลื่นแท้ หน้าจอแสดงตัวเลขชัดเจน ไมค์ตัวนี้สามารถเปลี่ยนคลื่นความถี่ได้นะครับ อันนี้เป็นคลื่น เจ็ดร้อยจุดหกร้อย จะเป็นฝั่งนี้นะครับ เวลาพูดแล้วจะมีแถบขึ้น ฮัลโหล ฮัลโหล test test ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม สี่ ฮัลโหล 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ฮัลโหล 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 ตัวนี้ดูดเสียงดีนะครับ อันนี้ผมจะลองถอยห่างปาก อันนี้แบบชิดปาก ฮัลโหล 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 test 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ห่างปากประมาณหนึ่งนะครับ ยังดูดเสียงดีอยู่ ฮัลโหล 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 test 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 แล้วก็สามารถเปลี่ยนสัญญาณได้ อ่า อันนี้ เจ็ดร้อยจุดหกร้อยนะครับ เปลี่ยนสัญญาณ เดี๋ยวนะ ไมค์อยู่ใกล้ อาจจะเปลี่ยนเป็น เอาเป็น เจ็ด เจ็ดร้อยสองจุดหนึ่งร้อย เราก็มากดตรงซิงค์ แล้วก็หันหน้าจอไมค์นะครับ เข้าไปตรงนี้ อ่า นี่เปลี่ยนแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล test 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 ฮัลโหล ฮัลโหล นี่ก็ขึ้นตรงกับอันนี้นะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล test test ถ้าเราจะเปลี่ยนเราก็ทำเหมือนกัน กดเลือกหาช่องสัญญาณ อันนี้เป็น หกเก้าสี่ นะครับ หกเก้าสี่ อันนี้ยังเป็น หกเก้าเจ็ด แล้วก็กดซิงค์ แล้วก็หันจอเข้าตรงนี้ นี่มันจะค้นหาสัญญาณ อ่ะ เสร็จแล้ว เรามาดูที่หน้าจอ เป็น หกเก้าสี่ เหมือนกัน ฮัลโหล ฮัลโหล test test โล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  ไมค์ตัวนี้สามารถย้ายเสาสัญญาณมาตรงด้านหน้าได้นะครับ จะมีรูใส่ เสาสัญญาณสามารถถอดได้ แบบนี้ แต่ว่าไม่มีตัวชุดย้ายเสาให้นะครับ ต้องไปซื้อแยกเอาเอง ครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็วิธีต่อก็ ด้านหลัง ด้านหลังนี่ อันนี้เป็นเสียบอะแดปเตอร์ ส่วนนี้เป็นสายแจ็ค เราก็เสียบสายแจ็ค อันนี้เสียบเข้ากับปีนะครับ บัง นี่เสียบเข้ากับปีช่องหนึ่ง ว่าปรับ volume ช่องหนึ่ง ชุดนี้ทั้งหมดครับ ราคา สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ฟรีค่าจัดส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจสั่งซื้อก็ สามารถสั่งได้กับทางทีมงานพรชนกเครื่องเสียงทุกคนนะครับ รีวิววันนี้ก็ มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ